ดีค่ะ
ก็ต้องเชื่อ
มาบอกกับช่องคนน้ำพองค่ะพี่น้องค่ะ
ขายถูกเขาขายกันยังไง
เป็นเช้ามือวันที่
ต้องมาดูกันใกล้ๆ
6 ของเดือนสิงหาคม 2568ค่ะพี่น้องค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่า ใส่บ่าแบกหัก
เช้ามือวันที่ 6 ของอยู่บ้านโคกแล้วค่ะตำบลบ้านโคกอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้องค่ะ
เจ้านี้แหละ สุดยอด เจ้าตำรับสินค้าดีราคาถูก
บรรยากาศตลาดในมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะ
ยอดขายอันดับหนึ่ง เจ้าเดียวโล่งๆคงจำสีกันได้
แดดแดดค่ะพี่น้องค่ะแดดหลายค่ะ ลูกค้าก็สิบ่ค่อยหลายเด้อค่ะ
สินค้าเยอะ
ตลาดก็บ่ค่อยเต็มบ้างค่ะพี่น้องค่ะ
คน แน่น ขายดี
เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเงียบๆแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะ
ห่อกันแทบไม่ทัน หมดแล้ว
ตลาดอยู่สองอยู่ฝั่งทางเด้อค่ะเด้อตลาดอยู่สองฝั่งทางค่ะพี่น้องพูนค่ะ
หมดเลย
ตลาดอยู่สองฝั่งทางฝั่งทางนั้นสิเป็นต้นไม้ค่ะพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็น ที่ใส่ช้อน กล่องใส่ตะเกียบ
ฝั่งทางพุ่นสิเป็นขายต้นไม้พันไม้ค่ะพี่น้องค่ะ
ตักผงตักขยะ คว่ำแก้ว
ในบริเวณนี้
กระปุกแจ่วบองกระปุกใส่ปลาแดกปลาร้า
ก็บ่ใหญ่ดอกค่ะบ่ใหญ่ตลาดบ่น้อยบ่ใหญ่ธรรมดา
รองขาตู้กับข้าว
แต่ว่าปกตินี่ก็สิคนมีเด้อค่ะแต่ว่ามื้อนี้สิ
ชั้นวางของ ชั้นวางสบู่เข้ามุมห้องน้ำเหยือกใส่น้ำเหยือกตวง
เงียบๆบ่ค่อยมีคนค่ะพี่น้องเงียบบ่ค่อยมีคนพ่อค้าแม่ค้า
เหยือกลิตร
นั่งเฮ็ดซอรอเซแลอยู่เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
กระเป๋าน้ำร้อน ครีมปากแหลม ฝักบัวอาบน้ำหัวฉีดทำความสะอาด
เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะ
ดินสอช่างไม้
ถ้าพี่น้องย่างเลาะเนาะค่ะเนาะค่ะย่างเลาะค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็ยังอยู่คือเก่าแต่ว่าลูกค้าสิบ่ค่อยมีค่ะพี่น้องตลาดเงียบ
ปั๊มตัวดิน บล็อกตัววาย บล็อกตัวทีเตียงโป๊ะ 1x3 ไฟส่องกบไฟติดหน้าผากไขควงวัดไฟ
ไปชมเบิ่งค่ะ
ไขควงตอก
แวะชมเบิ่งหาชมเบิ่งของกินของอยากของกินของใช้ของสอยหาชมหาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
ครีมผูกลวด เหล็กงัดยาง ไขควงหัวสลัก ประแจแหวนประแจเลื่อนประแจปางตาย
คนน้ำพองพาพี่น้องหายางเลาะมื้อนี้บ่มีเวียก
ไปตัดโซโลตะไบไฟ
ค่ะ มาฮอดตะโดนแล้วล่ะค่ะพี่น้องมาฮอดมาถึงตะโดนแล้วแต่ว่ามันฮ้อนคนน้ำพองก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ตกสว่างไปเลื่อยวงเดือน ไปตัดกระเบื้องชุดหกเหลี่ยม
ช่วงนี้มันเงียบๆก็เลย
โครงเลื่อยคันธนู
เอามาให้พี่น้องเบิ่ง
ลูกบิดประตู
บรรยากาศกับพี่น้องค่ะ บรรยากาศว่ามันเงียบเหงาซ้ำใด
กรรไกรตัดหญ้า
ลูกชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปกตินี่เป็นกสิยำน้ำบ่ทันแต่ว่ามื้อนี้นี่พ่อค้าแม่ค้า
ในบรรยากาศแบบสบายสบายเรากันเองกับทุกท่านอยู่แล้ว
นั่งเคลียร์โทรศัพท์จนล้าแล้ว
ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
โอ้ยจะมันสำบายขายเมื่อเนี่ย
ถูกใจถูกราคา ต่อรองกันได้ตามอัธยาศัย
ขายดีดีบ้างเนาะ
ขอบคุณมากครับคุณพี่
พ่อค้าว่ามื้อนี้ขายดิบขายดี
ที่
ขายดีมากเลย
ไล่แมงวัน
ช่วยกันซื้อกันทุกนัดทุกรอบ
เพิ่นว่าบ่ได้เซาตีนเซามือแต่ว่าไล่แมงวัน
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกเนื่องจากลูกค้า
เพิ่นขายพร้อมเอ้
ดูเลย
มากัน
ยย่างไปน้ำ
ดูเลยน่า
เยอะมาก
ย่ำไปพร้อมค่ะ
กินน่ากิน
ขายกันแทบไม่ทัน
พี่น้องค่ะ น้ำจิ้มเพิ่นก็แ
ไม่ว่าจะเป็น
ปิ้ง
ซ่บๆน่ากิน
สเปร
ร้อน
ค่ะพี่น้อง
ย์ฉีดน้ำกระโถนเด็กกระโถนผู้ใหญ่กระโถนคนป่วย
บรรยากา ศตลาดเงียบๆค่ะพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ
กระโถนปัสสาวะท่านชาย
เก็บภาพบรรยากาศ
ขวดใส่ซอสใส่น้ำหวาน
เอาคือข้างพอแต่ผู้ใดก็ได้
ขันตักน้ำ ตะกร้าสบู่ไม้ดูดหัวส้วมขวดนมจุกนมกระดาษชำระ
ผู้ใดก็จะมาข้างพอแต่
ผ้าเช็ดมือ
ข้างกับข้างให้นี่แม่บ่ได้ขายพ่อค้าแม่ค้าข้างอยู่พ่อเป็นหยังโลด กิริดกีซ่อนค่ะพี่น้องแต่ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆตึงๆแม่ใหญ่ๆตึงๆพุ่นน่ะไข่ๆเต็มท้องอยู่พุ่นน่ะแม่เอาไปขวดแน่
มันจะดีจะถูกไม่ได้อยู่ที่การโฆษณาเจ้านี้แหละคุณพี่ที่เขาลือกันนักกันหนาขายถูกกันเหลือเชื่อสายตรงจากโรงงาน
บ่ต้องได้ไปหา ไต่ยาก จิหลีดจีซ่อนค่ะพี่น้องค่ะดักแด้
ไม่ต้องผ่านอีหัวซาปัว
เบิ่งแหน่มีแต่ตัวไข่ๆแม่ไข่เต็มท้องอยู่
สินค้าทุกอย่างมีกันครบจบในร้านเดียว
ตัวแท้ตัวปลอมมีเบิด ตัวปลอมจ้ะยอดบักพร้าวค่ะพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรตัดขี้ด้าน
น้ำพริกแมงดาปลาร้าค่ะแคบหมูค่ะพี่น้องค่ะ
กรรไกรตัดขนจมูกเทปโลหะปะสังกะสี
หลายอันหลายแนวของอยากของกินค่ะพี่น้องค่ะ
ลับมีดกรีดมีด สมุดพกสมุดฉีกกาวสองหน้า
ของอยากของกินก็ถึงมันสิแดดคนบ่มีกับพอ
สายพานจักรปากกาเคมี
ของอยากของกินก็ยังเหลือหลายเหลือเต็มอยู่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
ปากกาไว้บอร์ดน้ำยาลบคำผิดเทปปากกล่องเทปใส
มาแพงนี่บาทนี่
เทพันสายไฟ
บักเขียบ
ไก่
บักเขียบจานละเท่าไหร่แม่
ทอง
จานละเศร้า
ติ๊กกระสอบ
เขียบจานละ20กล้วย
ช้างถุงมะละกอ
อันนี้แม่หยังนี่แม่นี่
รอรีดเสื้อผ้ากล่อง
มาแคนจ้ะมาแคน
เอาบักแคน
ลิ้นชัก ชั้นวางของ
เอามันน้อยแท้
ราวตากผ้า
มาแคนเหนือ
เตี้ย
น้ำยาดันฝุ่น
มาแคนของไทยเหนือนั่นแหละจ้ะ
ไม้ม็อบ
เตี้ยโอ้
ไม้ถูพื้นผ้าขาว
นี่บักแคนมาสั่น
จ้ะ
บางอเนกประสงค์
ผักนางอ่างหยาค่ะพี่น้องผักนางอ่างหยาก็ยังมีอยู่คือเก่า
แม่คันเขียน กอไก่กอกา ขีบ
หลายผักหลายอันหลายแนว
น้ำแข็งขีบเนื้อกระดาษมูลบุหรี่ตราไก่
ปลาสด ปลาสดก็มี
เป็นเสียงจากร้านขายของดี
ปลาทูสด
ราคาย่อมเยา
ปลาสด
เครื่องใช้ในครัวเรือนชั้นนำร้านอลงกรเซ็นเตอร์ปากทางแยกนาเหล่าอำเภอนาวัง
ปลาสดไก่สดค่ะพี่น้อง
วันนี้จัดเป็นหน่วยพดุงเศรษฐกิจหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
อะโวคาโด
อ้าว
ได้ขนเอาสรรพสินค้าจากหลายๆโรงงาน
อันที่มันเป็นน้ำยาอีหยัง ฟานเป็นอันนี้บ่แม่น
มากันเป็นคันลำรถแบบ
เอามาเป็นขั้นรถเลย เต็มเลย ถึงตลาดสิเงียบตลาดสิเงียบแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้ากับของค้าของขายก็ยังหลายอยู่คือเก่าค่ะยังเต็มอยู่
เป็นหมาก
แต่ว่าคนยางสิบ่ค่อยมีปานใดเงียบค่ะพี่น้องเงียบมื้อนี้
ทุเรียนเป็นแล้ว ทุเรียนเป็นอยู่แต่ว่า
เผือก
อยากเป็นหลายโพด มันมาพี่แต่นี่แหละนี่
บรรยากาศ ไก่ทอดค่ะพี่น้องไก่ทอดค่ะ แหนมคลุกแหนมคลุก
เป็นเสียงจากร้านขายของดีราคาถูกราคาย่อมเยา
หมกหน่อไม้ใส่หมู
ศูนย์รวมเครื่องใช้ในครัวเรือนชั้นนำร้านอลงกร
ว่างานเป็นยังคือบ่ได้
มันบ่ได้ค่ะแม่ว่างั้นเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง
เซ็นเตอ ร์ปากทางแยกนาเหล่าอำเภอนาวังวันนี้จัดเป็นหน่วยพดุงเศรษฐกิจหน่วยเคลื่อนที่เร็วได้ขนเอาสรรพสินค้าจากหลายๆโรงงาน
เห็ดค่ะเห็ด เห็ดขอนขาวค่ะพี่น้องดอกใหญ่ๆอวบๆค่ะ
มากันเป็นคันลำรถ แบบเต็ม
ตลาดจังไดจังเงียบแต่ที่นี่ตลาดเงีย
ใจประเภทเครื่องใช้ในครัวเรือน สินค้าเบ็ดเตล็ด
บตลาดเงียบค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสนำเอาสรรพสินค้ามาเปิดบริการกันอยู่ในจอ
คลิปนี้ ฮะ กะละมังไง
มากันชุดใหญ่
ค่ะคลิปนี้ก็จะรีบแค่มาเนาะกะละมังไง
สินค้าวางกันเต็มพิกัด ไม่ว่าจะเป็น
กะละมังไง
ถังฝาใส่น้ำหมักสูตร
บ่มีแนวสิโฆษณาหลายแม่นบ่
ที่กำลังมาแรง
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
จาก ตรางู
ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
กระมังใบเล็กใบใหญ่ กระมังอาบน้ำเด็ก กระจาดตะกร้าใส่เสื้อผ้า
ก็น้ำมีคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าขอบคุณค่ะ
เก้าอี้เด็กเก้าอี้ผู้ใหญ่ ตะกร้าจ่ายตลาดตะกร้า